ก็
สบายดีเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้
มาถามกัน
อ กินกับ
สวัสดีเด้อ
แกงหน่อไม้พี่น้อง
อืมมาทายเลย
แกงหน่อไม้ใส่ปลาดุกใส่หมกบวบเนาะแล้วก็ใส่ เห็ดหูหนูพี่น้อง ผักคะแยงหอมๆพี่น้อง
สวัสดี
บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อเลย
สวัสดีเขา
บ่ได้ถ่ายคลิป กินหลายมื้อเลยพี่น้อง
สวัสดีเขา สวัสดีสวัสดีครับเขา สวัสดีเขา
มาแซ่บๆนำกันเด้อ
เล่นเล่น
แกงแล้วใหม่ๆเนาะ ฝนบ่ตกมื้อนี้ ตกแต่วานนี้พู้นเนาะ แกงหน่อไม้แซ่บๆ
สวัสดีครับ
อืม แบบ ให้ดูหนู อืม อืม
เขาอะ เขาอะ
ถ่ายจักเล็กจักน้อยพี่น้องพอได้มีอั่นคลิปลงเนาะ คุมเฮ็ดฟอยหลายพี่น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป
ยา
อืม แซ่บๆ
เอา บัว บัว
มึงแม่เอาให้เบิ่ง หน่อไม้บ่ อืม เห็ดหูหนูหน่วยตัวนี้ใหญ่ๆ ลืมสีก อืม
อู้ ยำยำเนาะแซ่บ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 เนาะสวัสดีครับสุดหล่อ <laughs>
อืม
อืม อืม
เผ็ดบ่ อาหารบ้านบ้านพี่น้อง อาหารบ้านบ้านแต่ อั่น ความแซ่บระดับภัตตาคาร <laughs> อืม
อืมซ้ำเนื้อ
แม่ให้บ่ อือ อือ ๆ
เขาเรียก
อืม ให้บ่ แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ คลิปนี้ก็ส่ำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเด้อ แกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้กินเช้า